กรมทหารราบที่ สิบสาม ถือกำเนิดจากชัยชนะของกองทัพไทยในสงครามปราบฮ่อเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ภายใต้การบังคับบัญชาของพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ผู้ให้กำเนิดกรมทหารราบที่ สิบสาม ซึ่งเดิมมีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของมณฑลลาวพวน หรือจังหวัดหนองคายในปัจจุบัน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เกิดเหตุวิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยสิบสอง จึงได้ย้ายที่ตั้งมาอยู่บริเวณหนองขอนกว้าง จังหวัดอุดรธานี มีการเปลี่ยนแปลงนามหน่วยหลายครั้ง จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้เปลี่ยนนามหน่วยอีกครั้งเป็นกรมทหารราบที่ สิบสาม จนถึงปัจจุบัน กรมทหารราบที่ สิบสาม มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพันเอกชูชาตินนทบุตร เป็นผู้บังคับการกรมท่านปัจจุบัน มีหน่วยรองในการบังคับบัญชาได้แก่ กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสาม มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายพญาสุนทรธรรมธาดา ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพันโทณัฐวุฒิมาคาเซน เป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ สิบสาม มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ ตำบลหมูม่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพันโทอิทธิพงศ์ปัฏฐาวโร เป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบสาม มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ ตำบลหมูม่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพันโทกฤษณพงษ์เกิดทองคำ เป็นผู้บังคับกองพัน ภารกิจแบ่งได้เป็นสองลักษณะดังนี้ การเตรียมกำลัง มีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และแผนการปฏิบัติให้มีความพร้อม ในการป้องกันอธิปไตยของประเทศ กิจกรรมที่สำคัญได้แก่ โดยดำเนินการฝึกเตรียมความพร้อมให้กับกำลังพลตั้งแต่ระดับบุคคล โดยดำเนินการฝึกทหารใหม่ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้กับทหารกองประจำการที่เข้ามาประจำการใหม่ และการฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถตามแต่ละตำแหน่ง การฝึกเตรียมความพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษ ปฏิบัติการร่วมกับชุดปฏิบัติการโดรน การฝึกเป็นหน่วยในการฝึกตามวงรอบประจำปี ตั้งแต่การฝึกเป็นหน่วย หมู่ตอนหมวด และการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยในรายการกิจเฉพาะที่สำคัญ เช่น การดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง การฝึกด้านการส่งกำลังบำรุง นำไปสู่ความพร้อมของกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สอง ตลอดจนการฝึกร่วมกับมิตรประเทศ การใช้กำลัง โดยการปฏิบัติงานตามพันธกิจ ห้า ประการของกองทัพบก ดังนี้ หน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่สอง มีภารกิจประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย ในการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานด้านความมั่นคงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มีภารกิจบูรณาการ กำลังป้องกันชายแดน ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย และจังหวัดบึงกาฬ ตามแผนป้องกันชายแดนของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย รักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน และรักษาผลประโยชน์ของชาติ กองร้อยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด มีภารกิจสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด ตามแนวชายแดน และป้องกันอธิปไตยของชาติในพื้นที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ ชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาว หนองคาย นครหลวงเวียงจันทร์ บึงกาฬ แขวงบริคำไซ พบปะหารือแลกเปลี่ยนข่าวสาร พัฒนาสัมพันธ์ และร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวชายแดนร่วมกับฝ่ายลาว การใช้กำลังในการช่วยเหลือประชาชน กรมทหารราบที่ สิบสาม จัดกำลังพลจิตอาสาภัยพิบัติ จิตอาสาพัฒนา จิตอาสาเฉพาะกิจ จิตอาสาไลฟ์สด และจัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ เช่น เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย การจัดกำลังพลช่วยฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนที่ประสบอัคคีภัยและวาตภัย ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบอื่นๆ อาทิเช่น การมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนในห้วงภัยหนาว การเข้าเยี่ยมและมอบไม้เท้าให้กับผู้สูงอายุ รวมทั้งการจัดกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตในโอกาสสำคัญอยู่เสมอ การใช้กำลัง ภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติ จากเหตุการณ์ข้อพิพาทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในห้วงที่ผ่านมา กรมทหารราบที่ สิบสาม จัดกำลังเป็นกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สอง เคลื่อนย้ายเข้าพื้นที่ปฏิบัติการตามคำสั่งของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง เพื่อเตรียมปฏิบัติภารกิจรักษาอธิปไตยของชาติ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา กำลังทุกส่วนของกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สอง ได้ปะทะกับกำลังของฝ่ายตรงข้ามอย่างห้าวหาญ และสามารถผลักดันฝ่ายตรงข้ามให้พ้นออกจากเขตแดนของประเทศไทย ซึ่งจากการปะทะดังกล่าว มีกำลังพลของกรมทหารราบที่ สิบสาม และหน่วยรอง ได้เสียสละชีวิตอย่างห้าวหาญในสมรภูมิจำนวนสองนาย คือพลทหารวรัญชิต ยวงสุวรรณ และจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ ศรีชื่นใจ ซึ่งหน่วยได้ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพอย่างสมเกียรติ และติดตามสิทธิสวัสดิการอย่างต่อเนื่อง กรมทหารราบที่ สิบสาม จะมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อสนับสนุนและปกป้องสถาบันหลักของชาติ ดังคำกล่าวที่ว่า กองทัพบก เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน